สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปนี้จบจังเลยค่ะ มาชื่นชมกับผลงานการปลูกมะเขือเทศของมาดามติ้งนะคะ คุณผู้ชม ดกมากมายเลยค่ะ ติดตามได้ในคลิปนะคะ คุณผู้ชม ดูให้จบนะคะ แค่อาทิตย์เดียวผ่านมานะคะ ลูกเขาโตขึ้นเยอะแล้วค่ะ โตแล้วก็ดกขึ้นเยอะ ดกมากเลยค่ะ มาดามติ้งหมุนให้ดูนะคะ ออกผลเยอะเลยค่ะ ดูสิคะ <laughs> ดูสิคุณผู้ชม โอ้ my goodness โอ เอ็ม จี ค่ะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาไม่พูด โอ้ my god แล้วนะคะ เขาจะพูดว่า โอ เอ็ม จี โอ้ my god ทำไมมันดกอย่างนี้ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ดูค่ะ ออนซอนเด้ งามหลาย งามคัก งามกระดอกกระเดี้ย งามอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย โอเค มาดามติ้งจะพาไปดูที่ปลูกในดินนะคะ มีหกต้นค่ะ มาดามติ้งปลูกลงดิน ดูค่ะคุณผู้ชม มะเขือเทศหรือว่า มะเขือเทศหรือว่ามะเขือเครือเนาะ บ้านเราก็เรียกว่ามะเขือเครือ ดกมากเลยค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ มาอัปเดตมะเขือเทศของมาดามติ้งค่ะ ดูสิ พลิกให้ดูเลยค่ะ กำลังโตกันนะคะ ดูสิคะ ที่ออกก่อน ก็เริ่มสุกแล้วก็มีนะคะ คุณผู้ชม ลูกแดงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในนะคะ สุกแล้วนะคะ ดูสิคะคุณผู้ชม ดกมากๆเลยค่ะปีนี้ มะเขือเทศมาดามติ้งดกมากเลย ออนซ่อนขนาดเลยค่ะพี่น้อง มาดูมะเขือเทศกับมาดามติ้งนะคะ วันนี้วันหยุดมาดามติ้งมีเวลาอยู่บ้านพักผ่อน กับสวนครัวเล็กๆของมาดามติ้งค่ะ ออนซอนมะเขือเทศ ดกมากๆเลยค่ะปีนี้ กำลังเกิดใหม่ก็มีนะคะ เจาะหมากออกมาแล้วค่ะ ดูสิคะคุณผู้ชม ชม ของจริงนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ของปลอมนะคะ มาดามติ้งเพิ่งรดน้ำเสร็จค่ะ มันดกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ดกจนกิ่งจะหักแล้วค่ะ บ้านมาดามติ้งอยู่ข้างๆบ้านคนเวียดนามนะคะ เสียงเขาพูดเจ้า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 อยู่นั่นค่ะ ดูมาดามติ้งพลิกให้ดูค่ะ รอบต้นเลยค่ะ รอบต้นเลย มะเขือเทศมาดามติ้ง ดูสิคะคุณผู้ชม ดกมากๆเลยค่ะ กำลังโต กำลังโต สวยเลย ปีนี้ไม่ต้องซื้อมะเขือเทศแล้วค่ะ เดือนสองเดือนข้างหน้านี้เก็บมะเขือเทศไว้กินเอง เพราะว่าปลูกเองกินเอง ดูค่ะ ทั้งต้นเลยค่ะ เกือบไม่มีใบแล้วนะคะคุณผู้ชม มีแต่หมากเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเครือ ดูอีกต้นนะคะคุณผู้ชม ฟังเสียง ฟังเสียงคนเวียดนาม ข้างๆบ้านมาดามติ้ง มีเวียดนาม มีฝรั่ง มีแขกนะคะ มีฟิลิปปินส์ อยู่ข้างๆมาดามติ้ง อยู่บ้านข้างๆมาดามติ้งค่ะ มีทั้งแขก ทั้งเวียดนาม ทั้งฟิลิปปินส์ มาดูมะเขือเทศเราดีกว่าค่ะคุณผู้ชม กำลังโม้นอกเรื่องค่ะ เห็นไหมคะ มันกำลังสุกค่ะคุณผู้ชม มะเขือเทศมาดามติ้งกำลังสุก กำลังสุก แม่ตู้ แม่ตู้สินะ แม่ตู้ติ้งออนซอนขนาดเลยค่ะ ไม่ใช่มาดามติ้งแล้วค่ะ แม่ตู้ติ้งออนซอนมากเลยมะเขือเทศนะ ปลูกมะเขือเทศปีนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะคุณผู้ชม ได้หมากได้ผล ถูกใจมากมายเลยค่ะ หมุนให้ดูรอบต้นเลยนะคะ มาดามติ้งไม่มีกระถางใหญ่ค่ะ ปลูกใส่กระถางเล็กลองดูปีนี้มันก็มันก็โตเป็นหมากให้มาดามติ้งนะคะ ดูสิคะ ออนซอนบอ ออนซอนกับมาดามติ้งนะคะคุณผู้ชม นี่ ผ่านไปอีก หนึ่งต้น หมุนรอบอีกทีหนึ่งโอ้ยหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็หักได้เนาะ หมุ มากเดี๋ยวก็หัก ดูสิคะ ดูสิคะคุณผู้ชม มาดามติ้งให้ดูล่างๆมันสวยมากๆเลยค่ะ ปลูกได้ไม่ผิดหวังเลยค่ะปีนี้ มาดูอีกต้นนะคะ นี่ก็กำลังสุกค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ ดูสิคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ย มาดามติ้งออนซอนมากๆเลยค่ะ ออนซอนมะเขือเทศตัวเองปีนี้ค่ะคุณผู้ชม ปลูกได้งามมากเลย วิธีใส่ปุ๋ยมาดามติ้งก็ลงในคลิปที่แล้วแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครมีเวลาก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปปลูกมะเขือเทศนะคะ มาดามติ้งลงไปละ เข้าไปดูได้นะคะว่ามาดามติ้งใส่ปุ๋ยตัวไหน ปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมากนะคะคุณผู้ชม มาดูอีกต้นค่ะ มาดูอีกต้นนะคะคุณผู้ชมดูสิ โอ้ยคุณผู้ชม มาดามติ้งละอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนมะเขือเทศมาดามติ้งปีนี้ ดูสิคะ ดูสิคะคุณผู้ชม มาดามติ้งพลิกขึ้นให้ดูค่ะ ดูสิ อันนี้ มาดามติ้งเพิ่งรดน้ำนะคะคุณผู้ชม กำลังออกมาใหม่ก็มีค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ กำลังออกใหม่ มาดามติ้งไม่อยากจะไปหมุนต้นเขามาก ให้ดูอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม สีต้องหมุนแล้วล่ะ ต้องหมุนละ จะได้เห็น ดูสิคุณผู้ชม ดูกับมาดามติ้งสิ ดูกับมาดามติ้ง มันดกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ออกทุกกิ่งเลยนะคะ ถ้าใครสนใจวิธีปลูกนะคะ เคล็ดลับการปลูกหรือว่าการดูแลนะคะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งของมาดามติ้งได้นะคะ คลิปย้อนหลังเก่าไปอีกสองสามคลิปนี้ค่ะ จะมีคลิปปลูกมะเขือเทศของมาดามติ้งนะคะ ดูอีกต้นนี้ค่ะ ดูสิคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดกมากๆเลย ตอนนี้สองอาทิตย์ผ่านมา ไม่ใช่สองอาทิตย์ค่ะ แค่อาทิตย์เดียวผ่านมานะคะ ลูกก็โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ โตแล้วก็ดกขึ้นเยอะ ดกมากเลยค่ะ มาดามติ้งหมุนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม มาดามติ้งออนซอนมากๆเลยค่ะ ชื่นชมผลงานตัวเองค่ะคุณผู้ชม ปีนี้มะเขือเทศมาดามติ้งสวยงามมากเลย ออกหมากออกผลเยอะเลยค่ะ ดูสิคะ ของจริงนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ของปลอมนะคะ ไม่ได้เอาพลาสติกมาเสียบต้นนะคะ เป็นมะเขือเทศแท้ๆนะคะคุณผู้ชม ดูสิ <laughs> ดูสิคุณผู้ชม Oh my goodness โอ เอ็ม จี ค่ะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาไม่พูด Oh my god แล้วนะคะ เขาจะพูดว่า โอ เอ็ม จี Oh my god ทำไมมันดกอย่างนี้ โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี เป็นภาษาใหม่ของกลุ่มคนขาวหรือว่าฝรั่งนะคะ เขาไม่เรียก เขาไม่พูด Oh my god ก็จะพูด โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี มาดูมะเขือเทศมาดามติ้งค่ะ ดูสิคะ ดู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 มะเขือเทศมาดามติ้ง คุณผู้ชมคะมีของแท้ มะเขือเทศแท้นะคะ ไม่ใช่มะเขือ ไม่ใช่มะเขือเทศปลอมนะคะ คุณผู้ชม มันคือของแท้นะคะ ของแท้จริงๆค่ะ หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็หักได้เนาะคุณผู้ชม หมุนให้คุณผู้ชมดูค่ะ ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ดูค่ะ ออนซอนเด้ งามหลาย งามคัก งามกระดอกกระเดี้ย งามอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย โอเค มาดามติ้งจะพาไปดูที่ปลูกในดินนะคะ มีหกต้นค่ะ มาดามติ้งปลูกลงดิน ตามมา มาดูอีกหกต้นที่มาดามติ้งปลูกลงดินค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ดูสิคะคุณผู้ชม มันดกจริงๆ อันนี้นะคะ คุณผู้ชมมาดามติ้งจะเล่าให้ฟังนะคะ ดินตรงนี้นะคะ คุณผู้ชม เป็นดินเก่าเมื่อห้าหกปีผ่านมาแล้วนะคะ สามีมาดามติ้งเขาไปเอาดินเก่า ของฟาร์มเห็ดมาค่ะ ฟาร์มเห็ดเขา เขาจะ เขาจะขุดทิ้งขุดออกค่ะ เขาจะลงดินใหม่ทุกปี มาดามติ้งกับเพื่อนก็ไปเอาดิน เก่ามาจากฟาร์มเห็ดนะคะ คุณผู้ชม ห้าปีที่แล้ว รู้สึกว่าดินมันจะเค็มนะคะ ปลูกอะไรก็ไม่งามค่ะ คุณผู้ชม มาดามติ้งไม่ได้ปลูกอะไรตรงนี้นะคะ แต่พอมาปีนี้ มาดามติ้งไม่มีกระถางค่ะ กระถางไม่พอ ไม่มีเวลาไปซื้อกระถางด้วยค่ะ ยุ่งกับทำงาน เพราะว่ามาดามติ้งหยุดแค่วันเดียว สามีก็หยุดวันเดียว ไม่มีเวลาไปหาซื้อกระถางค่ะ ก็เลยลองเอาปลูกลงในดินนะคะ คุณผู้ชม ผลที่ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าดินตรงตรงนี้นะคะ จะดีอยู่นะคะ จะสมบูรณ์อยู่ เพราะว่ามาดามติ้งเคยเอากุหลาบมาปลูกตรงนี้ แต่กุหลาบมันตายค่ะ มันก็ได้ผลอยู่นะคะ ต้นเล็ก เตี้ยๆค่ะ คุณผู้ชมดูสิ แค่นี้ค่ะความสูง แต่ว่าเขาสวยมาก แล้วเขาก็ให้ลูก ให้หมากกับมาดามติ้งเยอะเลยค่ะ แต่ตอนตรงนี้นะคะ สองต้นต่อมานี่ค่ะ คุณผู้ชม ดินตรงนี้มันไม่ดีจริงๆค่ะ มาดามติ้งก็ใส่ปุ๋ยอยู่นะ แต่เขาก็ต้นเล็กนิดเดียวไม่ยอมสูงเลย แต่เขาให้หมากให้ผลอยู่นะคะ คุณผู้ชมดูสิคะ เขาก็ออกลูกอยู่นะคะ เขาก็ออกลูกอยู่ค่ะ แต่ต้นนี้เดียวไม่ยอมโตเลยค่ะ เพราะว่าดินไม่ดีค่ะ คุณผู้ชม ดินเมื่อห้าปีที่แล้วเป็นดินเก่าจากฟาร์มเห็ดค่ะ ดูสิคะ ก็ยังอุตส่าห์ออกหมาก ออกผลให้มาดามติ้งอยู่ค่ะ มาดามติ้งให้ดู ไม่กล้าทำแรงกว่าหัก ตรงนี้ด้วยค่ะ ต้นนี้ด้วย ต้นนี้ก็ไม่เยอะ ต้นนี้เดียวคุณผู้ชม สงสารจังเลย เขามาอยู่ในดง เขามาอยู่ตรงที่ดินไม่ค่อยดี มาดามติ้งสงสารเขา ปีต่อไปไม่ไม่ปลูกแล้วค่ะ ตรงนี้ ไม่ปลูก ไม่ปลูกแล้วค่ะ ปีต่อไป ปีนี้มาดามติ้งไม่มีเวลาไปซื้อกระถาง ไม่มีเวลาไปซื้อกระถางก็เลย เอาปลูกลงดินไปงันๆนะคะ แต่เขาก็อุตส่าห์ ออกมาออกผลให้มาดามติ้งนะคะ พาไปดูอีก พามาดูอีกสามต้นต่อไปนะคะ คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะ ยังเยอะเลยค่ะ มาดามติ้งเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่ามาดามติ้งปลูกสิบสองต้นค่ะ แต่เอาลงดินหกต้น ในกระถางหกต้นค่ะ ดูสิคุณผู้ชม สิคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ <laughs> ปลูกตรงพื้นที่ที่มันไม่น่าจะโตให้มาดามติ้งนะคะ มันอยู่ตรงมุมอับเลยค่ะ มาดามติ้งเอามาแซมแซมลงกับต้นดอกไม้นะคะ อันนี้ก็ต้นทานตะวันเล็กๆ เป็นพระเป็นทานตะวันอีกพันหนึ่งค่ะคุณผู้ชม กำลังจะออกดอกให้มาดามติ้ง นะ ตรงนี้ก็เป็นดอกเดซี่ ต้นเดซี่อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่มาดามติ้งอุตส่าห์เอามะเขือเทศมาแซมลงในนี้เพราะว่าไม่มีไม่มีรูมไม่ไม่มีพื้นที่ให้เขาแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหน เสียดายต้นมะเขือเทศซื้อมาก็เลย เอาลงปลูกตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมดูสิ ดกมากๆเลยคุณผู้ชม <laughs> เชื่อไหมคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่านี่คือมะเขือเทศจริงๆค่ะในนี้นี่ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดูสิ ดูสิคุณผู้ชม ดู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  ดูสิคะ ดูสิคะมาดามติ้งเปิดให้ดู หืม มาดามติ้ง ถือกล้องถ่ายอยู่คนเดียวค่ะ ดูดูดูมะเขือเทศมาดามติ้ง เปิดให้ดู ใต้นี้อีกค่ะคุณผู้ชม ใต้นี้ เห็นไหมคะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ เปิดให้ดู เปิดพระอบ พบมะเขือเทศค่ะ ข้างล่างอีกค่ะคุณผู้ชมดูสิ ดูสิ เลี่ยเลี่ยราดอยู่ใต้ดินพื้นดินค่ะ ดูสิ ดูสิคะคุณผู้ชม อืม มาดามติ้งออนซอนมะเขือเทศมาดามติ้งปีนี้ค่ะ โอ้ my goodness ดูสิคุณผู้ชม ข้างล่างน่ะ มาดามติ้งไม่เคยมาพลิกดูนะคะ เพิ่งมาพลิกดูกับคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ ดูสิ โอ้ เยอะจริงๆ อยู่ข้างล่างเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชม ดูสิ โอ้เสียดายไม่มีคนถือกล้องให้มาดามติ้ง โอ้ my goodness โอ้ my god โอ้ my god มะเขือเทศทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม ปีนี้สิบสองต้นค่ะ ปีนี้สิบสองต้นนะคะ พลิกดูพลิกดูอีกทีหนึ่งค่ะ โอ้มันเยอะจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม เยอะมากๆเลยค่ะ อะไรจะดกขนาดนี้คุณผู้ชม ดกจริงๆ ดูดู มันจะไม่เฉามือมาดามติ้งก่อนเหรอคะ มาพลิกมันอยู่อย่างนี้ อยู่ล่างๆค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม อยู่ล่างๆเลยค่ะ เยอะมากเลย มาดามติ้งมาจับพลิกจับคว่ำจับหงายอยู่ กลัวมันตาย กลัวมันหัก กลัวมันเฉามือมาดามติ้งค่ะ แต่มาดามติ้งก็อยากจะดู อยากจะอวดคุณผู้ชมค่ะ ดูผลงานตัวเองคุณผู้ชมค่ะ สวยเป็นสวยเลยค่ะ โอเคนะคะ คุณผู้ชมมาดามติ้งจะไม่ไม่พลิกไม่คว่ำมันอีกแล้วค่ะ กลัวมันจะ เฉามือตาย โอเคค่ะคุณผู้ชม ชอบคลิปนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ